แพะ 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 อ่ะสวัสดีนะฮะสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะผมพบกับเกมนะฮะ เกมที่มีชื่อว่า Goat Simulator นะฮะผม อ่า สำหรับเกมนี้นี่บอกได้เลยว่าเป็นเกมที่ หนุกหนานนะฮะ ไม่เชิงหนุกหนานนะฮะเรียกว่าปัญญาอ่อนมากกว่านะครับผม เอ่อก่อนอื่นนี่ขอเรียนรู้ก่อนฮะเล่นมานิดเดียวเองฮะยังไม่รู้อะไรเลยฮะเล่นมานิดนึงก็ลองอัดเลยเนี่ยฮะ มา ก่อนอื่นผมรู้แค่ว่าคลิกซ้ายเนี่ยชนชนแล้วก็เด่นเลยฮะ ก็ผมรู้อีกอย่างคือพอไปใกล้ๆเนี่ยแล้วกด E เนี่ยนะฮะ ป้าบมันจะเกิดการเลียขึ้นฮะ ซึ่งแน่นอนฮะลิ้นติดครับผม ไม่สามารถออกได้นะฮะถ้าไม่กด E อีกหนึ่งครั้งปุ๊บเนี่ยฮะมันจะดึงลิ้นกลับมาแม่ลิ้นเรื่องหนังยาง เอาเป็นว่า ตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าข้างบนนั้นมันคืออะไรออกออกไปดิออกไปดิหัวติดสงเคราะห์มันออกมา อึ๊บ อุ้ย slow motion เฉยเลยนะฮะแม่สงสัย กดไปโดนปุ่มอะไรวะ R ไม่ใช่ F แน่แน่ปุ่มนี้เลยครับท่านผู้ชมฮะปุ่ม A ครับผมเอ้ยปุ้ยด้วยปุ่ม F ครับผมปุ่ม X เฉยเลย เขาไปทำอะไรข้างในวะไปปล่อยเข้าไปอุ้ยหัวติด นี่ข้างบนมันมีอะไรวะเนี่ยแล้วทำไมกูต้องเดินขึ้นมาอุ้ยอุ้ย ก็เอาหัวมาเออไปฮะแม่ ข้างในฮึบอุ้ย ฮึบ ฮึบ เข้าไป อุ้ย อุ้ย ปราสาทแพะ เลียให้หมด เลียนี่ฮะชน ชนให้หมดเออ แย่ ดีมาก ชนเออเออดีดกระโหลกได้ไหมแบบดีดกระโหลก <laughs> นี่ดีดดีดกระโหลก <laughs> ไปฮะ อุ้ยแพ้เต็มเลย ต้องไปแบบ slow motion ป่ะวะ เอ้า กด Q มันล้มมาฮะ กดอีกรอบหนึ่งมันลุกอ่ะไปไป slow motion แบบพระเอกหนังจีน ฮือหวัด ดีพี่น้องชาวแพะทั้ง หลายพอเหอะนะเฮ้ยกูเหนื่อยไปด้วยเลยเนี่ยไม่ใช่แค่มึงที่เหนื่อย ปั๊บอุ้ย อะไรวะน่ะ เฮ้ย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวหน้ากากมันมีหน้ากากกด R อะไรวะ กด R มันทำไมวะเมื่อกี้ อุ้ยเสกแพะ เสก กด R เสกแพะโอ้ยโอ้ย frame frame rate ตกเลยโอ้ย โอ้ยแหลกแหลกแหลก อุ้ยฝนแพะฮะแม่ อ่าได้เวลาละได้เวลาไปทัวร์โอ้โห frame rate ตกเลยฮะเอาแพะมาเยอะที ก่อนอื่นนี่ ออกไปสู่โลกภายนอกฮะ แน่นอน ว่าเราต้องมีอะไรให้เล่นอย่างเป็นแน่แท้อุ้ย ก่อนอื่นนี่เมื่อกี้เห็นคนยืนอยู่ตรงนั้นฮะเขายืนจ้องเรามานานละ มีย่องไหมค่อยๆอุ้ยนี่มันวิ่งเร็วนี่หว่า ผมว่าผมปล่อยเขาไปเถอะนะฮะอยู่ใกล้เขาแล้ว frame rate ตกมากเลยเพราะไอ้แพะกองนั้นฮะแม่ แพะกองนั้นที่ฉันทำหล่นเอาไว้ ไปด้วยลุง อ้าวเลียอุ้ยโอ้โห กระตกทีนี่มาอีกทีนี่กระเด็นมาอยู่นี่นะฮะเขาทำอะไรกันวะ เราจะไปยุ่งกับเขาดีไหมฮะเขามองเราใหญ่เลยว่ะ กดหนึ่งร้องแพะเหรอ แอะแอะเลียอะไรไหม เลียแม่งโอ้โหเลียคนเดียวแม่งล้มหมดเลย ไอ้เหี้ย โอ้โห ทรงอานุภาพมากกลัวเนี่ย กลัวอ้าวลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้วเลียใหม่เลียแล้วล้มแล้วลุก ทุกคนแม่งแบบ ไอ้เหี้ย ตายอ้าวลุกแล้ว ตรงนั้นมีปาร์ตี้ฮะ ไปยุ่งเขาหน่อย โยก โยกโยกแล้วก็โยกโยกโยกกูโยกมั่งไงมันเนี่ยเย่เย่ ไอ เอ้ยเต้นไปเด้เออ เออ เออเริ่มไร้สาระแล้วนะฮะไป ไปดีกว่า นี่ทำอะไรวะเนี่ย ชนมาอุ้ยไฟไหม้ไฟไหม้น้ำน้ำ เอ้ยมีพลุด้วยจุดพลุจุดไงวะ จุดไม่ได้โอ้โหแม่งไม่ยุติธรรมเลยกระโดดอ้าว นี่ไงสระน้ำใช่ป่าวะวิสไลเดอร์ฮะขึ้นขึ้น ขึ้นไปเล่นสไลเดอร์ อืม ฮึบ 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 อ๋อ อ่ามาแล้วจ้าอันไหนดีวะนี่ไกลกว่าวะ ไป โฉ ยดู แม่งลงไปนอนเลยนะโหดีกูไม่ลงอันนู้นแม่งเป็นหินไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่มีน้ำอีกแตกต่างที่อะไรกว่านี้ โปะ อุ้ย จ๋า โอ้โหมันถึกไปไหนวะเนี่ย อุ้ยข้างบนข้างบนโอ้ยข้างบนน่าลองน่าเล่น ฮึบ หมาไต่กำแพงไป วิ่งวิ่งควบ อึ๊บ กูนึกว่าหมาตลอดเลยมันแพะนี่หว่าไป แพะมีเขา เราไม่มีใคร เกี่ยวเหี้ยวะเนี่ยไป อึ๊บ มันขึ้นไม่ได้อืม ไปฮะแม่เอาหัวไต่นี่อะไรวะเนี่ย อุ้ย เอ้ากูปีนมาตั้งนานโอ้โหไอ้ห่าน ขึ้นไงวะเนี่ย ขึ้นตรงนี้นี่หว่า ไป ต้องค่อยๆขึ้นต้องใจเย็นๆ ต้องใจเย็นๆเว้ย achievement นี่เด้งรัวๆ เอ้าเป็นเทพแล้ว เห็นข้างบนหัวไหมฮะ จะคิดสั้นแล้วฮะ คิดสั้น อู้ไปก่อนนะทุกคนโอ้โหแม่งเอ้ย ดีนะกูไม่เป็นไรมาก ตกแค่ไม่กี่ชั้น ปึ๊บ ตรงนี้ฮะเป็นอีกที่หนึ่งเดี๋ยว มันเอามันขึ้นไปไงวะเนี่ย มันมันเดินบนอากาศได้เว้ยเฮ้ย โอ้ย air walk air walk <laughs> อุ๊ย เรื่องของผัวเมียปะเนี่ย อยากยุ่งว่ะกูจะไปไงดีวะเนี่ย ข้างบนมีทางไปไหม ไปได้แบบมั้งวิ่งขึ้นไป ตอกแตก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  อุ๊ยเครื่องบิน โอ้ ไป ขึ้นไปต่อ ฮึบ อย่าอย่าตกอย่าตกมันสูงไอ้น้อง อือ ไปแล้วฮะ แหม ธรรมดาจริง ขึ้นได้ปะวะ ฮึบ ฮึบ โอ้ยเกือบด้องแล้ว เดินดีๆนะลูกพ่อ เอาละฮะ ตอนนี้เราเจอ เขาจะคิดสั้นนะฮะเราต้องช่วยเขา ดึงเขาไว้ฮะดึงมันไว้ไม่ให้มันตก <laughs> เหนี่ยวมันไว้ล้างมันไว้ ลากเขาลงไปข้างล่างฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดทางลูกทางไหนวะเนี่ย ทางนู้นไปลากมันไป ตามมาวะนี่ตามมาฮะอย่าให้เขาตายครับผม มันจะไม่ดี ลงทางนู้นมันสูงฮะต้องมาลงทางบันได บันไดอยู่ไหน บันไดอะเอ้ยไปไหน ยังจะมานั่งอีก อย่า มานี่ตามมาจะพาไปลงข้างล่างนะ ลงไหนวะเนี่ย มันหลุดอีกแล้วเนี่ยอุ้ยเอ้าไปช่วยเขาเร็ว มาช่วยแล้วครับ บพี่โอ้โหแม่ง ลงแรงด้วยไม่เป็นไร อึ๊บ ลูกสมุน ลงมาหนึ่งตัว อือเสกเสกแพะอะ ปุ๊บเลียแพะเลียตูดแพะ <laughs> ขวิดไป พี่ทำไมเมื่อกี้พี่ไม่ยอมลงมาพร้อมผมนะฮะ ทำไมพี่ทำกับผมงี้มันไม่ถูกหรือเปล่าครับ นี่ พี่ไม่ตอบอ่ะ พี่ พี่ระวังเป้าพี่นะฮะมันมันมันจะมันจะมันจะเจ็บนะพี่โอ้โห <laughs> อุ๊ยจักรยานสีแดง จักรยานสีแดง จักรยานสีแดง <sighs> มีอะไรให้ใช้บ้างนะ มีอะไรบ้างนะ วิ่งไปลูกพ่อ นี่มันปั๊มเจอปั๊มต้องบึ้มเจอปั๊มต้องเข้าไปบัมอุ้ยมันไม่ระเบิดวะอุ้ย โอ้โห เพราะกูตัวเดียวมันกูทำให้ มึงพังพินาศได้ถึงขนาดนี้เดี๋ยวเนี่ย โอ้ยไม่แพงจัง ยังไม่ออกมาอีกเหรอฮะอุ้ยเมื่อกี้เห็นเห็นแพะเห็นแพะทอง เข้าไปดิ เออนั่นนะฮะเห็นเปล่าเห็นเปล่า เห็นเปล่าเข้าไปไอ้ เออเข้ามาได้แล้วฮะ โอ้โหได้แล้วไปผมเปล่าลุงไป ตามมานะ จูงมือลุง ตามมาตามมาลุง เดี๋ยวพาลุง ลุงชอบไม่ตามมา มีอะไรให้ทำอีกวะ เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่ฮะไปถนนอุ๊ยนี่มันร้านขายของซ้ำ
I got sacrificed by a goat once.
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณต้องคุณต้องทำใจดีๆนะฮะคุณผู้หญิง
I
กูยังไม่ทำอะไรมึงเลย เอ้า ซื้อเหล้าตอนนี้ไม่ได้ลุงหลังหกโมงหลังหกโมงไป กฎหมายลุงโหทำตามมั่ง อ่ะแล้วจะตามมาดิทีกูให้ตามแต่ไม่ค่อยอยากจะตามกัน ขับรถได้ปะวะ โอ้โหเย็ดเควิ่งทะลุรถโอ้ เออเอ้าทำไมกูเข้าโกแทนลูกบอล <laughs> ไป ทางนี้มีอะไรวะอุ้ยช่วงข้าวสาลี มีโกโก้คันหรือเปล่า น้ำมันเอ้ยยา โอ้โหสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นอุ้ยลอยขึ้นมา ไปเก็บเร็ว ขวับอุ้ยไม่ได้ไงไอ้สัตว์เอ้ย ลอยขึ้นมา เก็บเร็วเก็บเร็ว โอ้โหหัวนี่กระแทกบัมฮะ อึ๊บ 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 อึ๊บได้ยังได้ยัง อือหืออันที่ห้า มีตรงไหนวะ โอ้ยนี่มันบ้านใครวะเนี่ย
You know that
อุ้ย
goats are
เขากำลังจะไถนาฮะ เต้นทำไมเต้นทำไม ชนรถได้ป่าวะ เข้าไปข้างในเป็นไงวะ โอ้ย แค่กระเด็นมานี่แล้ววะเนี่ย โอ้แล้วกูเดินไกลมาเนี่ยต้องขึ้นไปข้างบนอีกลุกดิลูกไป นี่กูเล่นเกมปัญญาอ่อนนี้มาได้สิบกว่านาทีแล้วเนี่ย โอ้โห ทำไปได้นะฮะแม่ อุ้ยนี่มัน ยู เอฟ โอ มี ยู เอฟ โอ แน่ๆ ตรงนี้มี ยู เอฟ โอ แน่ๆ อืออือขวิดเสา เออ ตามทางไปนี่มัน นี่มัน นี่มัน ยู เอฟ โอ ทำไงวะอุ้ย เลียมา โอ้ทำไมเลียแล้วล้มเอง ตามทางมีมีมีทางไหนนี่มัน ยู เอฟ โอ เนี่ยเก็บไงวะ ฮึบ เก็บไม่ได้เหรอ อุ้ยตรงนั้นเขาดูอะไรกันฮะเขายืนมุงอะไรกัน เฮ้ย เขาเจอแพะฮะ แพะเพื่อนอุ้ย มันดุ มันดุ อืออือไง นะเว้ยอุ้ย ไอ้ขี้โกงเอ้ย อือออกไป ออกไปออกไป มาเด้ มาเด้ การชนแพะฮะประเทศไทยมีชนไก่ฮะ เซอร์เจียนเอ้ยไอ Goat Simulator มีชนแพะฮะแม่ อะไรโอ้โหไอสัตว์เอ้ยโอ้โห แม่งยิ่งกว่าเหมือนกูมีเครื่องบินอะ เหมือนกูมีปีกอะแพะมีปีกอะ ไม่ยอมอ๋อชาร์จ ชาร์จ ชาร์จชาร์จแต่ไกลชาร์จแต่ไกลอุ้ยชนกล่องไอ้สัตว์เอ้ยโอ้ ไอ้ ไม่สู้คนครับอุ้ยตรงนี้ล่ะตรงนี้มีแข่งรถอ่ะ ปล่อยตรงนู้นไปฮะนี่ตรงนี้น่าสน เลียรถแปะไปด้วย โอ้ยกระเด็นโอ้โห โอ้ยออกมา เวียนหัว <laughs> เอ้ยนี่มันรถที่เราเพิ่งเลียล้มไปฮะแม่ ตรงนี้อ่ะตรงนี้น่าสนใจ ตรงนี้นี่บอกคำเดียวว่าน่าสนใจ นี่เขาเต้นกันฮะแม่ ปล่อยให้เขาเต้นไม่ได้อ่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสื้อเหลืองตรงนี้
Goat again. Camera.
แข็งแกร่งไปแล้ว โอ้
I think I broke something.
ตกใจ เอ้ยนี่มันเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์โลก มันเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์นะฮะ ชนได้ป่าวะ โอ้โห ชนเละหมดเลย กูรู้แล้ว ใครแม่งเป็นคนเอามาตั้ง มึงใช่ไหม โอ้โห เรียบร้อย อ้อยติด ออกไป เออ ข้างบนมีอะไรไหมเนี่ย อุ้ย ออกมาได้ด้วย มีอะไรหรือเปล่า สู่ความเวิ้งว้าง โอ้ ติดแมป ไม่สามารถออกไปได้ฮะ ติดแมปฮะ กูจะเข้าไปได้ไหม เข้าได้ฮะ ไป ดุกดิก ดุกดิก อุ้ยนั่นมันรถ มันไม่มีที่อื่นแล้ววะ ผมเชื่อว่าในป่ามันต้องมีที่อะไรอีกแน่เลยนะ มันไม่จบแค่นั้นหรอก เรื่องของเรามันยังไม่จบเพียงแค่นี้หรอก จะแพ้น้อย กลอยใจ นี่ไง โอ้ตรงเดิมเลย แค้นมึงมากอะเว้ย แต่กูแบบ มึง มึงแรงอะ แต่กูสู้ไง กูสู้ไง กูสู้ไง ไง แข็งแกร่งมากอะอะ อ๋อ เดินไปเดินมา เจอเฉย เฮ้ย กล้ามเราเริ่มมาว่ะ พอเราสู้เยอะกล้ามเราเริ่มมาว่ะ เอาว่ะเฮ้ย ต่อไปกูว่าแพะหมดแล้ว เหลือพวกมึงละ นี่แล้ว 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 มาเป็นคอมโบ นี่แล้ว นี่ นี่แล้ว ออกไป ออกไป ที่นี่เป็นของข้า ออกไป อื้อ พลังคลื่นเตา นี่มึงกลับมาได้เร็วมากเลย อยากอยู่ๆไปอะ กูให้ เฮ้ย นี่มัน ใครอะ
Goat milk makes you younger.
เข้าไปข้างในทำไมเล่า นี่ฮะ กระโดดถีบ ติด ออกมาได้แล้ว ไม่มีอะไรเลยเหรอ เฮ้ย ทำไมเขาก็เดินมานี่เลยล่ะ อ๋อ ติดแมปละ อ๋ออ๋อ น่าจะสุดแมปฮะแม่ ไป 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 อึ๊บ กลับมาพบความจริงนะฮะ ว่าจะทิ้งฉัน อุ๊ย ขายข้าว แพะสมัยนี้ โอ้โห เหี้ย แพะสมัยนี้ มีการเป็นวิวัฒนาการ การกระโดดไกลของช้าง เอ้ย ของช้างนะ ของแพะ อึ๊บ อ่า อึ๊บ อ่า แน่นอน เขาเรียกว่าแพะ ฉันคือแพะ นายคือแม่ แพะแม่ แพะแม่ อึ๊บใจ ขึ้นไปไงวะอยากขึ้นข้างบนอ่ะเมื่อกี้ อุ้ยนี่ไง แพะไต่กำแพง เนี่ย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 โอ้โหไปเลยฮะสไปเดอร์แพะ มันไม่มีทางขึ้นเหรอวะ มันต้องมีทางขึ้นดิฮะ มึงเริ่มวิวัฒนาการไปไกลแล้วนะ จากตอนแรกมึงแค่เดินธรรมดาตอนนี้มึงสามารถวิ่งไต่กำแพงได้แล้วนะ อืม เอ่อในนี้มีอะไรในนี้มีอะไร อะไร เฮ้ย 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 แปะ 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 อ๋อไม่สูง ป้าป้าป้า อุ้ย ฮอย เอาฮะตรงนี้เป็นที่ออกกำลังกายของแพะครับ เลียดิ อึ๊บ อึ๊บโอ้โหเฮีย โอ้โห ผมคิดว่า นี่อ่ะกูว่าแล้วทำไมแหลกๆมาเจอไอ้นี่นี่เอง เข้าบ้านดีกว่าฮะ จริงๆเจ้าของบ้านเนี่ยเอาเรามาปล่อยไว้ข้างรั้วนะฮะ กูก็มั่วไปงั้นแหละ
Is that a goat?
แม่ฮะผมกลับมาแล้ว แม่ฮะพ่อฮะจำผมได้หรือเปล่าพ่อพ่อโอ้โห พ่อผมขอโทษออกมา พ่อเลียผิด พ่อออกมาอ้าวพ่อมึงออกไปแล้วบอกให้ออกมาไม่ได้ให้ออกไป อุ้ย อืมบอกได้คำเดียวว่าไม่ได้แดกนะฮะ แล้วห้องนี้ล่ะคิดเหมือนกันหรือเปล่า คิดเหมือนกันหรือเปล่า ไม่มีอะไรเลยวะ ลงดีกว่าฮึบ ฮึบ อ้าวแม่ฮะ
Tall goat.
แม่ผมกลับ ผมกลับมาแล้วฮะแม่ แม่หวัดดี โอ้โห แม่ของกินเต็มไปหมดเลย อุ้ยอร่อยอร่อยทั้งนั้น ออกไปจากตรงนี้กันเถอะฮะ บ้านหลังนี้ล่ะ อุ้ยไอสัตว์ หยุด stop yeah ไป ควบควบควบ กลับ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  เนี่ยฮะบ้านหลังนี้ต้องมีอะไรเป็นแน่แท้เปิดประตูบ้าน เปิดไม่ได้ ไลฟ์ไม่เข้าก็ได้ไม่เปิดก็ไม่เข้า อุ๊ยข้างบนนั่นอะไร นั่นอะไร วิ่งไปแพะ วิ่งเข้าไป ขึ้นไม่ได้วะ เนี่ยความขี้เกียจนะฮะ ต้องชาร์จก่อนป่าวะเอ้าขึ้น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 ได้นี่ว่า นั่งคนเดียวเหงาไหมตัวเอง นั่งเป็นเพื่อนไหมโอ้ยแข็งแกร่งชิบหายตัวเองตัวเองเก้าอี้มันทำด้วยที่อะไร อ้าว
Av for fanden!
หายไปไหน อ๋อไม่สนใจ อ้าวเป็นไรกันลูก ขอโทษนะเมื่อกี้ ในนี้ในนี้มีแพะในนี้มีแพะน้อยให้เก็บฮะ แพะน้อยสิบอันละ ฮึบนี่ทำอะไร อึ๊บ อะไรวะ ทำอะไรอะไปดิ ลุย มันเอ่อให้ทำอะไรวะ มันได้ทำอะไรวะ ผมไม่ได้อ่านด้วยดิฮะอ๋อให้ทำลายเหรอ
Such a magnificent creature.
ได้ชอบ
Fanden i helvede i lorteland.
ชอบเลยล่ะเนี่ยอยู่ไหนนี่ใช่ไหม นี่ไงต้อง ต้องตรงนี้ต้องตรงนี้ฮะ การทำลายเนี่ย การทำลายเป็นสมบัติของแพะฮะ แข็งแกร่งไปละเราอะฮะ คิดเหมือนกันหรือเปล่าบีหนึ่ง คิดเหมือนกันหรือเปล่าบีหนึ่งปุ้งคิดเหมือนกันหรือเปล่าบีหนึ่ง บีสองบีสอง บีสองหมดเวลาแล้ว โอเคหยุดแค่นี้แหละ มาทำสถิติแค่นี้นะ เมื่อกี้เห็นหลังบ้านนะมีบันไดทางขึ้น ข้ามถนนดูรถด้วยลูก เอ้ยนี่ขึ้นทางนี้เอ้ย มีอะไรหรือเปล่า ไม่มี โอเค ลุย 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 ฮึบ เอ๊ะทำไมลมออกจากบ้านนะ อืมกูจะเล่นดีไหมนะเอ้ย ฮึบ โอ๊ยไอ้สัตว์ เฮ้ยโทรทัศน์แม่งออกมาเลย โอ้ ต้องขึ้นหลังบ้านนี้ฮะ หลังบ้านนี้มีหลังบ้านนี้มีแพะน้อย เอาแล้วเอาเร็ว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  เก็บดิลูกเออ ไปสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นหวัดดีหวัดดี
Never look a goat in the eye.
อ่า เอ้ย จุ๊บ ปึ๊บ ฮึบ ฮึบ อ่า มีทางขึ้นไหมอยากขึ้นไปจัง นี่นะอ่านี่ไงนี่ไง นี่ไง นั่นแน่ทำมาเป็นทำถงทำทางไว้ให้นะ โธ่ คิดว่าไม่รู้หรือไร ตื่นได้แล้ว ไอ้เหี้ยร้องไห้เลยขอโทษนะดีกันนะ ดีกันนะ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  นี่ฮะทางขึ้น แม่งมาเป็นแพทเทิร์น เอ้ย โอ้โหเอ้ย ขึ้นไม่แม่นเลยอ่ะ แพ้อ่ะ ขึ้นไปสิเร็วไปอันนี้เร็วไปควรจะขึ้นตรงไหนวะเนี่ย ขึ้นนี่เลย ยิ่งสูงยิ่งเห็น ยิ่งสูงยิ่งเห็น อุ้ยนี่อะไร อันนี้อะไร อุ้ย เอาละเริ่มมีของเล่นเพิ่มขึ้นละ อะไรวะ ทำไงวะ นี่ติดทำไมเนี่ย อุ้ย อุ้ยบินได้ แพะบินได้ แพะในเจเนเรชั่นใหม่ทุย อ๋อหยุด อืม เอาเป็นว่านะฮะ ผมควรหยุด <laughs> หยุดจริงๆฮะแม่ ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะฮะ ไว้พบกันใหม่สำหรับเกมหน้าฮะเกมนี้ก็ไม่รู้จะได้มาแตะมันอีกไหมหรือเปล่านะฮะเอ้ยได้มาแตะมันอีกไหม เอ่อ สำหรับ part นี้สำหรับเกมนี้ ขอบคุณทุกท่านฮะ ไปแล้ววู้